สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ คลิปนี้มาดูวัวกินน้ำค่ะพี่ FC ขานี่ค่ะ วัวกินน้ำค่ะ พูนอยู่พุ้นนะพี่น้อง แดดร้อนเขาก็จะขึ้นมากินน้ำเองค่ะ น้องวัวค่ะ น่ารักมากเลยค่ะโน่นค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่น้องเบิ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 ง พุ้นน่ะเบิงงัวค่ะ ร้อนก็ร้อนค่ะ วันนี้อากาศร้อนสงสัยฝนจะตกค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแปลงผักน้องเตือนใจบรรณาค่ะ น้องสาวครูคำพันธุ์ปลูกผักค่ะ FC ขานี่ค่ะ ปลูกผัก ปลูกผักปลูกมีไว้กินเศรษฐกิจพอเพียงค่ะพี่น้องนี่ค่ะ พอมีพออยู่พอกินโน้นฝั่งทางโน้นก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ นั่งเล่นอยู่ตามอัธยาศัย พักผ่อนหย่อนใจค่ะ โน่นนะคะวัว ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ น้องวัวกินน้ำแล้วก็จะไปนอนอยู่ใต้ต้มหว้าร่มหว้าค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้วค่ะพี่น้องคุณนะ น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง มาดูน้องวัวกินหญ้าค่ะ สวยสดงดงามเลยค่ะ ร้อนก็ร้อน พู้นนะพี่น้องเบิ้ง ไปแล้วพู้นนะ ต้นหว้าพู้น มีน้ำด้วยมีหญ้าด้วย พู้นพี่น้องเบิ้ง สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะครูคำพันธุ์ก็อยู่แถวนี้แหละค่ะมอมอแม่แม่อยู่แถวนี้แหละค่ะ พี่น้องฮ้อนหลาย นี่ค่ะ อยู่แถวๆนี้แหละค่ะ มาชมท้องไร่ท้องนา พาคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยว มาเที่ยวนาค่ะ เป็นบรรยากาศที่มีความสุขมากเลยค่ะ โน้นนะคะ ทางโน้นก็จะเป็นงัวอยู่ทั้งข้างหลังพอค่ะ พี่น้องพออยู่ทางด้านหลังครูคำพันธุ์ วัวน้องเตือนใจเยอะเหมือนกันค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ลมพัดสวยสวยเย็นเย็นค่ะอยู่นา บรรยากาศหาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ นอกจากที่นาค่ะ เย็นสบายมากเลยค่ะ แอร์ธรรมชาติค่ะพี่น้อง สวยสดงดงามเลยค่ะ มาชมท้องไร่ท้องนาด้วยกันนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ สู้ๆ นะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ